ขอเชิญชม มวยไทยการกุศล ในศึกวันอุดมโชต ในงานสืบสานประเพณี ปักธงชัย ประจำปี 2563 ในวันศุกร์ที่ 30 ตุลาคม 2563 ณ สนามเวทีมวยชั่วคราว หน้าที่ว่าการอำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก
ศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เรา
ร่วมเปิดศึกสร้างตำนานให้สถานนครบางอย่าง ถิ่นจำปาขาว พ่อขุนบางกลางหาว เจ้านคร ชมและเชียร์กันให้มันสะใจกับ 13 คู่มวยมัน แห่งทศวรรษจัดหนักทั้งมวยจากแม็กซ์มวยไทย ราชดำเนิน ลุมพินี มวยดีวิถีไทย ตามไปลุ้นและเชียร์ พลังรักอยุทธชัย แม็กซ์มวยไทย เปิดศึกใส่กับยอดนักชกฝีมือดี หัวใจเด็ดเพชรพิชัย ต่อคงอิน เด็กดื้อลูกเจ้าพ่อบอทอง นักชกจอมพยอง แห่งเมืองสองแควกับมวยพิกัด 63 กิโลกรัม จากกำแพงเพชร นักชกหน้าเหลี่ยม จอมเพชรฆาตแสนอำนาจมวยไทย ตามไปเชียร์กันให้มันสะใจกับมานะชัย ศิษย์ผู้พันชาติ ดวลกับมัจจุราช ปอพงสว่าง มานะศักดิ์อยุทธชัย แม็กซ์มวยไทย ใส่ให้หนักเมื่อเจอกับแก่นศักดิ์กีฬาสปอร์ต คมพยัคฆ์ทออุดมโชค เจอกับยอดมวยจอมโหด อาวุธเด็ดเพชรศรีนิน ต่อคงอิน พร้อมด้วยยอดมวยฝีมือเหลี่ยมจัดอาวุธดี มีทีเด็ดเพชรสระแก้ว นันทิพัฒน์ขนส่ง มวยดีวิถีไทย เปิดศึกใส่กับก้าวเหรียญเพชรจินดา อินทรีแดง รุ่งอุบลยิม มวยเจ้าถิ่น จอมอึดแข้งเด็ด รวมทั้งยอดมวยหญิงสิงห์นักสู้ คู่มันแห่งทศวรรษจัดให้เพชรดาราอยุทธชัย จากเมืองเลยกับเพชรนภา ต่อเพ็งแสงทอง กุหลาบขาว สอทรัพย์ไพรวัน ขึ้นเวทีตะบันกับน้องเปิ้ล ดาบโบ เอราวัณ พร้อมคู่มวยมันประกอบรายการกว่า 13 คู่ อย่าลืม วันศุกร์ที่ 30 ตุลาคม 2563 แฟนหมัดมวยทุกสายตา มุ่งหน้าสู่สนามเวทีมวยชั่วคราว หน้าที่ว่าการอำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก มวยเริ่มชก 19 นาฬิกาเป็นต้นไป สร้างสรรค์คู่มวยมันโดย 5 โปรโมเตอร์ดัง แห่งทศวรรษพรทวัฒน์แจมอุดมโชติปรีชา ย่านขาดผู้พันชาติ สากระแสผอแดงอยุทธชัย ภูมหานคร โปรโมชั่น
ศึกคุณศึก คู่ควรกับดา
อย่าลืมวันศุกร์ที่ 30 ตุลาคม พบกันที่สนามเวทีมวยชั่วคราว หน้าที่ว่าการอำเภอนครไทย ในศึกวันอุดมโชตงานสืบสานประเพณีปักธงชัย ร่วมส่งเสริมสนับสนุนโดย นายนิสิตสวัสดิเทพ นายอำเภอนครไทย ประธานอำนวยการจัดงาน พันตำรวจเอกพรทวัฒน์แจ่มอุดมโชติผู้กำกับการสภ.นครไทย ประธานการจัดการแข่งขัน อย่าลืม วันศุกร์ที่ 30 ตุลาคม พบกันที่สนามเวทีมวยชั่วคราว หน้าที่ว่าการอำเภอนครไทย ในศึกวันอุดมโชตงานสืบสานประเพณีปักธงชัย ประจำปี 2563
ดาบมีไว้ใช้ทำศึกคุณศึก คู่ควรกับดาบ ดาบใดกระบวนร้อยรวมจิตใจ ย่อมต้องเป็นหนึ่ง จากวันที่โชคชะตาชักพาเข้าหาหมู่โจร ลุกชนด้วยเลือดรักชาติด้วยดาบคุณศึกเสมา ยามที่ข้าศึกส่งกำลังเข้ามารุกราน เห็นข้าประหารลูกหลานไทยต้องดาวดิน มีช่างกี่ดาบเพื่อไทยทอนใช้หนี้สิน สู้เพื่อแผ่นดินดาบผู้นั้นฟาดฟันศัตรู ยามที่ข้าศึกส่งกำลังเข้ามารุกราน เห็นข้าประหารลูกหลานไทยต้องดาวดิน มีช่างกี่ดาบจับดาบสู้เพื่อแผ่นดิน ผู้คนได้ยินยอดขุนศึกนามเสมา